กลับมาพบกับครูพงศ์อีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ครูพงศ์จะพาทุกท่านนะครับไปรับชมเกมในระดับสุดยอดเซียนนะครับผมระหว่างหมากฝ่ายสีแดงนะครับท่านอาจารย์อวยชัยกองศรีหรือสุดยอดเซียนนกกระจิบนะครับผมพบกับหมากสีดำนะครับท่านอาจารย์วิรุณบรรเจิดพงษ์ชัยหรือเซียนตีร้านทองนะครับ เกมนี้จะสนุกสนานตื่นเต้นขนาดไหนเราไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับผม อาจารย์นกกระจิบนะครับ พัฒนาโคนขึ้นมาคอสอง อาจารย์ตี๋ทองตั้งรับด้วยโคนฉอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้านะครับขึ้นมางอสอง อาจารย์ตี๋ทองพัฒนาม้าขึ้นไปจอจานเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดนะครับขึ้นมาฉอสอง อาจารย์ตี๋ทองเดินเบี้ยขอหกขึ้นไปขอห้า ตรงนี้หมากสีแดงถ้าหากว่าเดินเบี้ยริมนะครับหมากสีดำจะลอยเบี้ยไปให้กินฟรีเรียกว่าเบี้ยมหามนเทียนนะครับ เมื่อเบี้ยสีแดงกินมานะครับ หมากสีดำจะกระโดดม้าไปจับกิน นะครับหมากสีดำจะได้เปรียบเบี้ยนอกเบี้ยในนะครับตรงนี้ อธิบายให้กับพี่ๆน้องๆนะครับจะได้เข้าใจยิ่งขึ้นนะครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับ ไม่สนใจทางด้านปีกซ้ายนะครับอาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยฉอสามขึ้นมาฉอสี่เตรียมขึ้นเป็นม้าโยงขวา อาจารย์ตี๋ทองเดินเบี้ยชอหกไปชอห้า อาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยจอสามขึ้นมาจอสี่ อาจารย์ตี๋ทองเดินเบี้ยริมนะครับ ไปที่กอห้า อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้านะครับขึ้นมาฉอสามเป็นม้าโยงขวา อาจารย์ตี๋ทองตั้งรับในรูปของม้าเทียมครับ ต้องการรับเพื่อหาเสมอนะครับ อาจารย์นกกระจิบลำเลียงเม็ดขึ้นมา อาจารย์ตี๋ทองพัฒนาโคนขึ้นคอเจ็ด เตรียมเล่นเป็นรูปม้าเทียมโคนนายผลนะครับ อาจารย์นกกระจิบขึ้นโคนผูกเม็ด อาจารย์ตี๋ทองเปิดเบี้ยคอหกไปคอห้า ปูสามเบี้ยนะครับเตรียมตั้งโคนที่คอหก ในตำแหน่งของโคนนายผล อาจารย์นกกระจิบนะครับ พัฒนาขุนขึ้นวางใน อาจารย์ตี๋ทองตั้งโคนขึ้นคอหก เมื่อท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับ เห็นว่าหมากสีดำเล่นแต้ม ปูเรียงสามนะครับทางด้านปีกขวา และทำให้เปิดเบี้ยขอสามขึ้นมานะครับ จะไม่ค่อยดีนะครับถ้าหากเดินเบี้ยขอสามขึ้นมาขอสี่หมากสีดำอาจจะเดินเบี้ยทิ่มสูงนะครับ ดังนั้นเราจะได้ศึกษาวิธีเล่นม้าโยงขวาสู้กับม้าเทียมนะครับ ท่านใดที่กำลังสนใจในเรื่องของม้าโยงขวาสู้กับม้าเทียมจับตาดูเกมนี้ให้ดีๆนะครับทุกท่าน อาจารย์นกกระจิบนะครับเดินเบี้ยงอสามขึ้นมางอสี่ ปูเบี้ยเรียงสามกลางกระดานครับ อาจารย์ตี๋ทองพัฒนาเม็ดขึ้นคอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนะครับ ในตานี้ เรามาศึกษาเทคนิคการทำลายเบี้ยของหมากดำนะครับจับตาดูให้ดีๆนะครับผม อาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยกอสามขึ้นมากอสี่ นำเบี้ยนอกขึ้นมาโจมตีเบี้ยใน ดีที่สุดสำหรับหมากดำนะครับเดินเบี้ยทิ่มสูงไปเป็นเบี้ยสะกดทับ อาจารย์นกกระจิบนะครับใช้เบี้ยกินออกนอกนะครับที่ขอสี่ อาจารย์ตี๋ทองใช้เบี้ยนอกกินขึ้นไป เหตุผลที่หมากสีแดงกินตัดเบี้ยเพื่อไม่ต้องการให้เบี้ยที่คอสาม ตกเป็นภาระให้โคนต้องผูกนะครับ อาจารย์นกกระจิบลำเลียงโคนขึ้นมาครับ ในตำแหน่งของโคนขุนพลเดี่ยวนะครับตอนนี้หมากสีแดงนะครับ แปรรูปหมากเป็นม้าโยงขวาขุนพลเดี่ยว หมากสีดำเป็นม้าเทียมโคนนายผลนะครับ อาจารย์ตี๋ทองเดินขุนมาที่ฉอแปด อาจารย์นกกระจิบนะครับนำเรือกอหนึ่งมาคอหนึ่ง มาใช้งานที่คลองคอและกดต่อโคนต่อเม็ดนะครับ สังเกตว่าท่านอาจารย์นกกระจิบ เริ่มที่จะนำเรือมาใช้งานนะครับ ท่านใดที่กำลังศึกษาวิธีการบุกคู่ต่อสู้สไตล์หมากรุกที่เป็นการโจมตีคู่ต่อสู้ดูเกมท่านอาจารย์นกกระจิบให้ดีๆนะครับ ท่านได้รับฉายาสุดยอดเซียนหมากบุกอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับผม อาจารย์ตี๋ทองนะครับ พัฒนาขุนขึ้นชอช้างเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพร้อมแล้วโจมตีหมากดำทันทีด้วยการใช้เบี้ยงอสี่ กินตัดเบี้ยที่คอห้าของหมากดำ เพื่อถามหมากดำว่า จะใช้อะไรกิน ถ้าหากว่าใช้โคนกินเจอเม็ดขึ้นมาไล่ ถ้าหากใช้เบี้ยกิน เบี้ยที่คอห้าจะเป็นเบี้ยแตกตกเป็นจุดอ่อนนะครับ ดีที่สุดอาจารย์ตี๋ทองนะครับนำม้าขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาไล่ ได้จังหวะทีเดิน อาจารย์ตี๋ทองหลบม้านะครับลงมาที่งอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนะครับทะยานม้าบุกขึ้นมาที่งอสี่ สังเกตวิธีการใช้งานม้าจากท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับ นำม้ามาโจมตีโคนนะครับ โจมตีจุดอ่อน เช่นอาจจะมีแผนนำม้ากินตัดโคนเมื่อม้าสีดำกินแล้วใช้โคนบุกขึ้นมาไล่ม้านะครับ เมื่อม้าหนีเม็ดจะขาด ตรงนี้อาจารย์ตี๋ทองต้องหาทางตั้งรับให้ดีๆนะครับ อาจารย์ตี๋ทองตัดสินใจหลบเม็ดขึ้นไปขอไข่หก และจากจังหวะที่อาจารย์นกกระจิบนำม้าบุกขึ้นมาที่งอสี่ทำให้ส่งเบี้ยขึ้นมาบุก เป็นเบี้ยหน้าโคนเรียกว่าเบี้ยมรณะนะครับเบี้ยสูงมรณะ และเบี้ยตัวนี้ท่านผู้ชมจะเห็นว่าโจมตีเบี้ยของดำด้วยนะครับ นี่คือการเดินได้จังหวะทีเดินนะครับ อาจารย์ตี๋ทองจึงแก้เกมด้วยการนำเบี้ยตัวนี้นะครับ กินแรก อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยกินขึ้นมา เบี้ยสูงมรณะนะครับเหตุผลที่ตั้งชื่อว่ามรณะเนื่องจากว่าสกัดไม่ให้โคนขึ้นไปใช้งานม้าก็ขึ้นไม่ได้นะครับ ทำให้ตัวใหญ่ของคู่ต่อสู้เดินขึ้นไป center ในพื้นที่กลางกระดานค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ในจังหวะเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวครูพงษ์จะย้อนให้ดูอีกสักเล็กน้อยนะครับ ในจังหวะนี้นะครับผมอาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยนะครับบุกขึ้นมา อาจารย์ตี๋ทองแก้เกมด้วยการนำเบี้ยนะครับกินตัดขึ้นไป ตรงนี้ค่อยๆดูให้ละเอียดนะครับ ถ้าหากว่าใช้เบี้ยกินเข้ามา หมากสีดำอาจจะแก้ด้วยการนำเม็ดขึ้นไปไล่ม้านะครับ และเบี้ยตัวนี้มีโอกาสที่จะเสียฟรี จังหวะนี้ท่านอาจารย์นกกระจิบ จึงใช้เทคนิคนะครับการโจมตีด้วยการเดินม้ากินตัดโคน นะครับยังไม่ใช้เบี้ยกินนะครับใช้ม้ากินตัดโคน อาจารย์ตี๋ทองใช้ม้านะครับขึ้นไปกิน ท่านผู้ชม สังเกตดีๆและตั้งใจอ่านหมากไปด้วยนะครับว่าเหตุใดอาจารย์นกกระจิบจึงใช้ม้ากินตัดโคน อาจารย์ตี๋ทองก็ใช้ม้ากินขึ้นไป เพราะอาจารย์นกกระจิบจะได้จังหวะเข้าทำก่อนนะครับ นำโคนบุกเข้ามาโจมตีม้า อาจารย์ตี๋ทองหลบม้านะครับขึ้นไปที่ตาจอห้า และจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบจึงใช้เบี้ยนะครับกินขึ้นมา เป็นเบี้ยสูงหน้าโคนเรียกว่าเบี้ยสูงมรณะ สถานการณ์หมากตอนนี้ก็ ดูเหมือนว่าหมากดำมีม้านะครับ เป็นต่อสับหมากนะครับมีม้าสู้กับโคนแต่เมื่อดูจากตำแหน่ง หมากสีแดงได้เปรียบตำแหน่งการยืนของโคนตำแหน่งของเบี้ย สีแดงได้เปรียบทางหมากนะครับ อาจารย์ตี๋ทองนำเม็ดนะครับขึ้นไปผูกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนะครับลำเลียงโคนจากฉอสองขึ้นมาฉอสาม เตรียมขึ้นมาที่ตาจอสี่ ท่านผู้ชมสังเกตจังหวะการลำเลียงตัวหมากให้ดีๆนะครับผม อาจารย์ตี๋ทองนำเรือยอแปดนะครับมาจอแปดกดต่อขุน อาจารย์นกกระจิบนะครับมองเห็นว่าขุน อยู่ในตากดยังไม่อันตรายเท่าไหร่นะครับจังหวะนี้นำโคนจากฉอสามบุกขึ้นมาที่จอสี่โจมตีม้า อาจารย์ตี๋ทองนะครับขยายม้าจากงอเจ็ดขึ้นไปขอไข่หก อาจารย์นกกระจิบ นำเรือนะครับจากยอหนึ่งมาที่งอหนึ่ง ท่านผู้ชมนะครับ จับตาดูการเดินเรือให้ดีๆนะครับ เราจะได้เห็นหลายๆเกมที่ท่านอาจารย์นกกระจิบเป็นฝ่ายเดินหมากและเป็นฝ่ายโจมตีคู่ต่อสู้เรือทั้งสองลำจะมาคู่กัน นะครับเป็นเทคนิคการวางหมากในการโจมตีคู่ต่อสู้นะครับเพื่อที่ท่านผู้ชมจะได้ จดจำไปเป็นแบบอย่างนะครับ อาจารย์ตี๋ทองนะครับเดินเรือกแปดไปกเจ็ดตั้งรับ อาจารย์นกกระจิบนะครับเดินม้าลงไปที่ฉอหนึ่ง เปิดให้เรือที่งอหนึ่งนะครับได้มีประสิทธิภาพ และม้านะครับผูกเม็ดด้วย อาจารย์ตี๋ทองนำเรือที่กอเจ็ดนะครับมาที่จอเจ็ดซ้อนเรือ อาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยชอสามขึ้นมาชอสี่ ผูกเบี้ยสูงไว้นะครับและเปิดทางให้ม้านะครับเตรียมขึ้นมาที่ตาชอสาม มาผูกโคนและก็เตรียมมาตีรุกขุนได้นะครับ จังหวะนี้นะครับอาจารย์ตี๋ทองตัดสินใจเดินม้านะครับ มาลอย นะครับขึ้นมาที่คอหกถอยมาที่คอหก ให้โคนกินนะครับ เพื่อที่ต้องการจะแลกกับโคนของหมากขาวที่จอสี่ อาจารย์นกกระจิบไม่รอช้านะครับ จังหวะนี้ อาจารย์นกกระจิบโจมตี หมากสีดำ ด้วยการไม่ได้เดินโคนกินม้านะครับท่านผู้ชม อาจารย์นกกระจิบโชว์แต้มเด็ดกว่านั้นครับด้วยการนำโคนนะครับ กินแลกกับเบี้ย ท่านผู้ชมดูให้ดีๆนะครับผม อาจารย์ตี๋ทองแก้เกมกลับด้วยการกระโดดม้านะครับไปงอสี่ตีรุก ให้เม็ดกิน อาจารย์นกกระจิบแก้เกมกลับนะครับผม ด้วยการนำเรือนะครับกินตัดม้า เป็นการแก้หมากแบบเซียนเหนือเซียนเลยนะครับผม จับตาดูให้ดีๆนะครับ เม็ดขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำโคนนะครับ กินไล่เรือ เรือขึ้นไปกินครับ และจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบ นำเรือนะครับมาที่คอหกจับกินม้า อาจารย์ตี๋ทองหลบม้านะครับถอยมาที่งอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำเรือกดต่อขุนครับ ได้จังหวะในการเข้าทำก่อนนะครับผม สิ่งที่หมากสีแดงได้เปรียบคือเบี้ยสูงหน้าโคนเบี้ยสูงมรณะนะครับ ได้เปรียบกลยุทธ์การกดนะครับเรือกดต่อม้าต่อเรือ อาจารย์ตี๋ทองแก้หมากด้วยการหลบขุนนะครับมาผูกเรือ และจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบลำเลียงโคนบุกเข้ามาครับ ที่งอห้า อาจารย์ตี๋ทองนะครับเดินม้าไปที่ขอไข่หก โจมตีโคน อาจารย์นกกระจิบนะครับ นำเรือกินแรก ขุนขึ้นไปกิน โคนถอยไปที่จอสี่นะครับ ตัวหมากดูเหมือนว่าจำนวนใกล้เคียงกันแต่ว่าตำแหน่งการยืนสีแดงดีกว่านะครับอยู่ใกล้พื้นที่กลางกระดานมากกว่า และหมากสีแดงนะครับมีเบี้ยที่เป็นเบี้ยผ่านเตรียมมาหงายได้นะครับเบี้ยริม จังหวะนี้อาจารย์ตี๋ทองต้องหาเสมอแล้วนะครับเดินเม็ดหลบไปที่คอสาม เราจะได้เห็นเทคนิคการเบียดหมากเอาชนะจากท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำขุนบุกเข้ามาครับ อาจารย์ตี๋ทองถอยโคนดึงมาช่วย เม็ดขึ้นมาแลกครับ อาจารย์ตี๋ทองนะครับจำเป็นต้องแลกด้วยเพื่อตัดกำลังหาเสมอนะครับ ขุนขึ้นมากิน โคนขึ้นไปครับ อาจารย์นกกระจิบดันเบี้ยมาไล่ม้า จะได้เบี้ยหงายนะครับ อาจารย์ตี๋ทองถอยม้ามาที่คอแปด หงายเบี้ยครับ โคนขึ้นไปคอหก หมากสีแดงได้เปรียบเบี้ยหงายหนึ่งตัวและทางหมากนะครับตำแหน่งหมากก็ได้เปรียบ มีโอกาสชนะนะครับผม อาจารย์ตี๋ทองต้องหาเสมอให้ได้ อาจารย์นกกระจิบนะครับเดินม้ามาที่จอสาม อาจารย์ตี๋ทองเดินม้าไปที่งอหก อาจารย์นกกระจิบนำโคนบุกขึ้นมาแลกเลย เป็นการเดินมาแลกหมากเพื่อละลายตัวของหมากดำให้เหลือน้อยลงไปนะครับจะได้ชนะได้เร็วขึ้น อาจารย์ตี๋ทองนะครับตัดสินใจใช้โคนกินแลก อาจารย์นกกระจิบนำม้านะครับกินโคนรุก ในตาที่สี่สิบสองอาจารย์ตี๋ทองตัดสินใจหลบขุนมาที่ฉอเจ็ดเพื่อผูกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบถอยม้าไปกินเบี้ยนะครับได้เปรียบสองเบี้ยแล้วนะครับตอนนี้ อาจารย์ตี๋ทองต้องเสี่ยงเล่นแล้วนะครับเดินเบี้ยริมไปเพื่อที่จะแลก อาจารย์นกกระจิบเดินม้ามาที่งอห้า อาจารย์ตี๋ทองเดินขุนหลบมาที่ชอช้างเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนะครับเข็นเบี้ยขึ้นมาหงาย อาจารย์ตี๋ทองนำม้านะครับมาที่ฉอเจ็ด เตรียมขึ้นไปที่ตาจอห้า อาจารย์นกกระจิบรู้ทันนะครับถอยม้าไปผูกเบี้ยไว้ อาจารย์ตี๋ทองเดินม้าจอห้า อาจารย์นกกระจิบขยับขุนนะครับมาที่ตาจอสี่ อาจารย์ตี๋ทองขยับขุนมาที่ตาฉอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบเข็นเบี้ยมาเตรียมหงายครับ ขุนขยับมาครับ หงาย ขุนขึ้นงอหก เบี้ยหงายจากกอหกนะครับมาขอห้าเป็นเบี้ยเทียม ขวางไว้นะครับไม่ให้ขุนมาติด อาจารย์ตี๋ทองตัดสินใจยันเบี้ยริมไว้ครับ อาจารย์นกกระจิบเดินม้านะครับมาที่งอห้าจับกินเบี้ยฟรี อาจารย์ตี๋ทองนะครับตัดสินใจเดินม้านะครับลอยไปที่ ฉอสามให้กินฟรีเพื่อต้องการแลกม้าคนละตัว อาจารย์นกกระจิบมองเห็นว่าถ้ากินม้าก็ชนะปลายกระดานได้นะครับจึงกินทันที อาจารย์ตี๋ทองกินม้าครับ อาจารย์นกกระจิบนำขุนเบียดเข้ามา และท่านอาจารย์ตี๋ทองนะครับ เดินขุนบุกขึ้นไปกินเบี้ยของหมากสีแดงไม่ได้นะครับจึงขอยอมแพ้ไปในตานี้ นะครับเกมนี้เป็นท่านอาจารย์สุดยอดเซียนนกกระจิบเป็นฝ่ายเฉือนชนะไปได้นะครับผม นะครับหวังว่าจะถูกใจท่านผู้ชมนะครับในวิธีการเล่นม้าโยงขวาสู้กับม้าเทียมนะครับของท่านอาจารย์สุดยอดเซียนนกกระจิบ ถ้าท่านใดอยากศึกษาในรูปของม้าโยงขวาสู้ม้าเทียมเพิ่มเติมนะครับก็อุดหนุนตำราท่านอาจารย์นกกระจิบได้นะครับเป็นเล่มสีเขียวนะครับผมราคาหกร้อยบาทนะครับติดต่อครูพงษ์ได้เลยนะครับ ครูพงษ์ขอให้พี่ๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ตั้งใจรับชมเกมนี้หลายๆรอบเพื่อทำความเข้าใจนะครับแล้วท่านจะได้วิชาระดับสุดยอดนะครับไปใช้ในการเล่นนะครับ นำความรู้ที่ดีๆไปปรับประยุกต์ใช้กับหมากที่ท่านเล่นนะครับผมแล้วท่านจะพัฒนาฝีมือได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ครูพงศ์ขอขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์นกกระจิบและท่านอาจารย์ตีร้านทองเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านอาจารย์ทั้งสองได้ต่อสู้แข่งขันในเกมนี้ไว้ทำให้พวกเราได้มาศึกษารับชมนะครับเกิดประโยชน์ต่อวงการหมากรุกไทยและต่อเยาวชนไทยนะครับผม เป็นการสืบสานกีฬาหมากรุกไทยให้คงอยู่คู่กับแผ่นดินไทยของเราตลอดไปนะครับผมขอบพระคุณอาจารย์มากๆครับ